สวัสดีครับ ในรอบหลายเดือน ที่ไม่ได้ ออกมาวิ่ง Bolt นะครับ วันนี้วันหยุดพอดีก็ได้เลย มาเริ่มวิ่งดู งานแรกเข้ามาแล้วครับวันนี้ จากโครงการ สามไป ตำลุบางปูครับ เปิดมาแป๊บเดียวงานเข้าแล้วครับ แรกก็ ขอให้ภาวนาขอให้ Bolt ระงับนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำใบขับขี่ สาธารณะเลยครับเพราะเพราะว่าผมพัก วิ่งไปนานมาก กลัวแต่เขาจะระงับอยู่ กลัวไม่ได้วิ่งทำมาหากิน ไม่มีกรณีพิเศษให้กันหน่อยบ้างนะ เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งประจำเราวิ่งเป็นงานเสริม ครับเราไปรับงานแรกกันเลยครับ งานแรกส่งเสร็จเรียบร้อยครับ ส่งลูกค้าเสร็จก็ มา รอหน้าหมู่บ้านเนี่ยครับไม่มีที่จอดจอดข้างๆทางเข้าหน้าหมู่บ้านพฤกษา ร้อยหกบางปูตำลุ นั่งรอลูกค้าวนไปครับ รองานเด้ง มีงานหนึ่งหางหรือว่างาน ทิ้งช่วงหรือเปล่าไม่รู้ นั่งรอเล่นไปครับ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนมี ข้อมูลที่จะมาแนะนำไหมครับเรื่องเกี่ยวกับ การทำใบขับขี่สาธารณะ ตอนนี้ทาง Bolt เขาออกกฎ เกณฑ์มา ที่จะให้ทำสิ้นสุดสิ้นสุด เดือนไหนครับ หรือว่ามีความคืบหน้าอะไรบ้างครับ ช่วยมา บอก แนะนำกันบ้างนะครับ ใบขับขี่สาธารณะก็ ก็หาเวลาไป ทำยากครับคือว่ามันไม่ค่อยมีเวลา แต่น่าจะมีเงื่อนไขให้ คนที่ขับ งานเสริม บ้างก็ดีนะผมว่า คนที่ไม่ได้ขับประจำคนที่ขับเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ อะไรไปอย่างนี้ครับ พอได้ ออกมาขับ ได้ค่ากับคงกับข้าว ค่าน้ำค่า ไฟ ก็ว่ากันไป ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับต้องหาอาชีพเสริมบ้างครับ นี่ อะไรทำได้ก็ทำไปครับ อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่มีตังค์ใช้นะ ถ้าอยากมีตังค์ใช้ต้องทำงานนะครับ โอ้งานเงียบมากเลย ห่างๆนะหมู่บ้าน สักพักเดี๋ยวก็จะ ขับ เล่นเรื่อยๆไปพอมีงานเด้ง ขออนุญาตขับรถต่อก่อนครับ งานสอง เข้ามาแล้วครับงานที่สองเข้ามาแล้วไปลุยกันต่อเลย ละแวกแถวแพร่กษาเลยนะครับ ทางเข้าหมู่บ้าน ใกล้ถึงจุดรับลูกค้าแล้วครับ งานที่สองส่งเสร็จเรียบร้อย บางเมืองใหม่ สมุทรปราการครับระยะเวลาสามสิบนาทีพอดี งานที่สองส่งเสร็จเรียบร้อยครับลุยงานที่สามกันต่อเลย งานที่สาม ส่งเสร็จเรียบร้อย อยู่แถว รับลูกค้าจากโรบินสันมา ได้ยอด เจ็ดสิบสองบาท รอบที่สามรอโหกว่า งานจะเด้งก็ใช้เวลา นิดนึงครับ ปักหมุดมาไม่มีงานวิ่ง ปักหมุดมางานไม่เด้งก็เลย ขับรถ เล่นมาเรื่อยๆช้าๆได้ลูกค้าที่โรบินสัน ทางกำลังจะออกไปทางบางปูพอดี ได้เสียเวลาวนกลับยูเทิร์นไกลหน่อย ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ งานที่สามส่งเสร็จเรียบร้อย ยอดเจ็ดสิบสองบาท งานที่สี่มาแล้วครับ แต่ระยะทางก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลจากไทยประกันไป สำโรงใต้ จะคุ้มหรือเปล่าครับ ยี่สิบเจ็ด กิโล สองร้อย กว่าบาท ใน โหมด Economy ลูกค้าเลือกโหมด Economy มา ติดไฟแดงสามรอบครับ ยังไม่ได้กลับรถเลยครับ ตอนนี้รอลุ้นว่าลูกค้าจะยกเลิกหรือเปล่า แต่ลูกค้าต่างชาติน่าจะไม่ยก น่าจะไม่ยกเลิกนะ ก็มาแล้วแต่ แล้วแต่จังหวะ ลูกค้าเราไม่ไหวก็ยกเลิกไปทันทีก็มีครับ รอต่อไปครับ ไปครับ เดินทางไปรับลูกค้าต่อครับ ที่ไทยประกัน ไปกันต่อนะครับ งานที่สี่ ปิดจ็อบเสร็จเรียบร้อย สำโรงใต้ ทริปสุดท้ายทริปที่สี่ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ วันนี้ก็จบสี่ทริปพอพรุ่งนี้ค่อยลุยต่อครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ